สายเนื้อพลาดไม่ได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยค่ะ เป็นร้านที่อยู่มานานมากคู่กับท่าพระอาทิตย์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาแถวท่าพระอาทิตย์กัน แล้วก็นึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยค่ะ เป็นร้านที่อยู่มานานมากคู่กับท่าพระอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเนื้อเนี่ยแบบเด็ดยังไงไปกันเลยค่ะนี่เกาเหลาชิ้นสดค่ะ
ไม่ใช่เส้นหมี่
เออเส้นหมี่เส้นสดนี่
Nói vậy là cái
<laughs> เอ็นแก้ว เกาเหลาเอ็นแก้วค่ะ
เออ
ส่วนอันนี้เป็นเกาเหลาชิ้นสดจ้าดู
ลมพัดนะระวังนะพริกอ่ะ
เออใช่สายเนื้อพลาดไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ <laughs> มีความสุขมากจะได้กิน เกาเหลาชิ้นสดจากร้านนายโส่ยแล้วค่ะ อืม ฟินด้านหลังเป็นที่ทำนะคะ นี่แล้วก็เกาเหลาชิ้นสดของเรา หน้าตาแบบนี้โอเคค่ะ วันนี้ก็พากินเกาเหลาชิ้นสด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนายโส่ยเจ้าเก่าที่อยู่ท่าพระอาทิตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแสนอร่อยก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย